สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนมาทำต้มยำหมูสับนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการเจียวกระเทียมครับ โดยใช้ไฟอ่อน เราจะใช้ราดตอนท้ายนะครับ อันนี้ หลังจากนั้นตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่หมูสับลงไป 200 กรัมครับ แล้วก็ทำการรวน แล้วก็ยีให้หมูสุกนะครับ ก็สังเกตว่าหมูก็จะเริ่มรวนขึ้นนะครับ พอหมูสุกได้ที่นะครับ เราก็จะใช้กระชอนแยกเนื้อหมูออกจากน้ำ น้ำเราตั้งไฟไว้นะครับ แล้วก็นำหมูที่ได้มาปรุงรส การปรุงรสก็จะใส่เป็นน้ำปลาอย่างดี 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำส้ม 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วบดลงไปนะครับ 1-2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมเจียว อาจจะใส่มะนาวลงไปสักเสี้ยวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นต้นหอมซอยลงไป นำน้ำในกระทะที่ต้มเมื่อกี้มาใส่นะครับ แล้วก็นำมาปรุงกับหมูคนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ คล้ายๆเครื่องต้มยำเลย แล้วก็นำมาเทใส่ถ้วยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็จะได้เป็นต้มยำหมูสับที่ซดคล่องคอร้อนๆกินกับข้าวสวยนะครับ เป็นเมนูที่รสชาติเข้มข้น ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ